สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นค่ะ มีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ จะเลือกจากรูปที่ชอบหรือว่าหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ เราพบกันค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เลือกรูปนี้นะคะ หรือว่าหมายเลขหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับคุณเนาะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ออกมาสามใบเลยค่ะ World Unicorns แล้วก็ Eagles นะคะ มีหมายเลข สามสิบหก สามสิบสาม แล้วก็ เก้า ค่ะ หมายเลขเหล่านี้อาจจะมีความหมายสำหรับคุณนะคะ เรื่องที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ เรื่องแรกเนี่ยพี่ไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้นะ อาจจะได้โปรโมทงานไปอยู่ในตำแหน่งใหม่นะคะ หรือว่าอัพตำแหน่งขึ้นก็ได้นะ ขยับขยายกิจการอาจจะแบบมีการส่งตัวไปในทำในสาขาใหม่ ตำแหน่งใหม่ มีการ up level ระดับงานเพิ่มขึ้น บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานโยกย้ายงานก็ได้นะคะ ในช่วงนี้หรืออาจจะมีคนมาเสนองานใหม่ให้คุณก็ได้นะ บางคนอาจจะแบบมีบริษัทอื่นมาทาบทามก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ หรือบางคนอาจจะฉีกไปเลยแบบเคยทำอันนี้มาก่อนแล้วก็แบบเปลี่ยนเป็นงานใหม่ที่ไม่เคยทำสายงานนี้มาก่อน แต่แบบมีผู้ใหญ่ที่เขามองว่าคุณมีความสามารถแล้วก็อยากให้คุณได้ทดลองงานแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะได้ up skill ของตัวเองนะ ได้ บางคนอาจจะแบบมีโอกาสได้ไปเรียนต่อก็ได้นะคะ เรียนต่อในสายงานที่ที่คุณอาจจะแบบ อืม ไปลองอะค่ะ มันเป็นลักษณะแบบ ไปลองทำอะไรใหม่ๆเนาะ หรือเจ้านายบริษัทอาจจะส่งตัวคุณไปในสถานที่อื่นๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนมีโอกาสได้ไปต่างที่ต่างถิ่นนะคะ หรือแบบอาจจะไปต่างประเทศเลยอย่างนี้ก็ได้นะ ไปในที่ใหม่ๆเนาะ ไปรู้จักกับผู้คนใหม่ ไปรู้จักกับวัฒนธรรมแบบใหม่ มัน มันให้ความรู้สึกแบบมีอะไรเข้ามาใหม่ในชีวิตอะ อะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นในแบบในรูปแบบของงาน ในรูปแบบของ เอ่อ รายได้ อาจจะเป็นในเรื่องของรายได้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะ มีรายได้ทางอื่นเข้ามาในในช่วงชีวิตตอนนี้ก็ได้ คือมันแบบ เป็นโปรเจกต์ใหม่อ่ะ เป็นงานชิ้นใหม่ เป็น เอ่อ อาจจะเป็นจ็อบสองที่คุณลองทำอยู่ตอนนี้ก็ได้ว่าแบบ เออ เห็นช่วงนี้คนเขาคิด เขาทำงานออนไลน์กัน คุณอาจจะไปลองดูแล้ว ไปค้นพบว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความสามารถในการขายของออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะ แล้วบางดีไม่ดีอ่ะ บางคนอ่ะ รายได้จะดีกว่างานปัจจุบันที่ตอนเนี้ย ตัวเองทำอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม นอกจากโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาช่วงเนี้ย มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยเหมือนกับ จะเป็นเจ้านายหรือว่าจะเป็น เอ่อ ถ้าเรื่องงานก็ เอ่อ บริษัทหรือเจ้านายอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับเขาให้ความสำคัญกับคุณเป็นพิเศษ หรือว่าแบบจับตามองหรือเขาเห็นคุณค่า เห็นผลงานในสิ่งที่ ที่ตัวคุณทำอะค่ะ มันเลยแบบ เรียกได้ว่าช่วงนี้คุณโดดเด่นใน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดก็ตามที่คุณอยู่นะ จะแบบในเรื่องของการงานก็ดี ถ้า ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักก็เหมือนกับ เหมือนช่วงเนี้ยมีอาจจะแบบ เอ่อ ถ้าใครโสดเนาะ ก็อาจจะแบบ มีคนเข้ามาหาค่ะ มีคนเข้ามาให้เลือก หรือแบบช่วงนี้อาจจะแบบป๊อปเนาะ มีคนเข้ามาคุยเยอะอะไรอย่างเงี้ย มี เอ่อ มีคน ให้ความสนใจกับคุณมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ มากมายไปกว่านี้เนาะ พี่ไพ่จะบอกด้วยว่า การงานคุณจะเปลี่ยนนะคะ การงาน การเงิน ความรัก จะมีทิศทางที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างรวดเร็วนะ แล้วก็ไปเป็นในทิศทางที่แบบดีขึ้นน่ะ ดีขึ้นแทบที่จะเรียกได้ว่าแบบ ตั้งตัวไม่ติดอะ ตั้งตัวไม่ทันนะคะ ความสำเร็จในหน้าที่การงานที่แบบคุณตากตำทำมาเนิ่นนานก็ดี เอ่อ รายได้ การงานการเงินที่แบบคุณพยายามหาอยู่ กำลังทำอยู่ก็ดี เหมือนอยู่ๆช่วงเนี้ยมันเหมือนเป็นช่วงที่แบบ มีลมใต้ปีกขึ้นมา ทำให้คุณพัด ทำให้คุณแบบอยากไปไหนไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดอะค่ะ หยิบจับอะไรก็ช่วงเนี้ยจะดูง่ายไปซะหมดเลย ทำอะไรก็ดูเหมือนแบบความสำเร็จเข้ามาหาแบบ แบบงงเหมือนกัน แบบที่ผ่านมาอาจจะต้องแบบใช้เวลาเยอะหน่อย แต่ช่วงเนี้ยมันเหมือนกับว่า ทุกความภาคเพียรที่คุณทำมาจนถึงวันเนี้ย มันเหมือนอยู่ๆมันก็ เรียกว่าอะไรดี เอ่อ ส่อง ส่องแสงสว่างพร้อมๆกัน หรือว่าให้ผลสำเร็จออกดอกออกผลพร้อมๆกันอย่างที่แบบ คุณคิดว่า มัน มันน่าจะใช้เวลา อีกสักพักหนึ่งอะ แต่ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่ทำให้คุณ ได้เห็น ได้เห็นตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าระดับความสำเร็จอะมันจะพาคุณไปไกลกว่าที่คิดนะคะ สิ่งที่คุณฝันไว้ สิ่งที่คุณอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นการงานก็ดี การเงินก็ดี ความรักก็ดี เหมือนแบบ เหมือนเป็นช่วงโปร ช่วงโปรโมชั่น เป็นช่วงที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นคริสต์มาส หรือว่าเป็นช่วงปีใหม่ เป็นช่วงที่คุณจะต้องได้ของขวัญหรืออะไรสักอย่างในชีวิตอะ จะเป็นช่วงที่คุณได้ของขวัญแทบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเลย อยู่ๆก็มัดรวม จักรวาลมัดรวมแล้วก็โยนให้มาเลย คือแบบอยากได้อะไรอธิษฐานเอาเลยจะให้ทุกอย่างเลยนะคะ อยากให้ อยากได้เรื่องการเงินก็จะให้ อยากได้เรื่องความสำเร็จในชีวิตก็จะให้ อยากให้ในเรื่องของความรักก็จะให้ แล้วก็ ถ้าใคร มีบาดแผลเก่าหรือว่ามีเรื่องเก่ามีเรื่องอะไรที่แบบ ค้างคาอยู่เรารู้สึกไม่ดีอะช่วงเนี้ยคุณก็จะเหมือนแบบอยู่ๆก็จะมีกำลังใจมีความรู้สึกดีๆในชีวิตอะมันทำให้แบบ เอ่อแผลมันอาจจะไม่หายไปเลยซะทีเดียวนะแต่เหมือนแบบ มันไม่ได้ใช้ระยะเวลายาวนานเหมือนแต่ก่อนอะเหมือนมันหายดีเหมือนมันหายไวเหมือนมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีมีคนเข้ามาเยียวยา มีคนให้ความช่วยเหลือ นะคะมี เหมือนเทพประทานพรมาให้ประทานพรให้พร้อมๆกันเลยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดีมากนะคะ จะเป็นสิ้นปีส่งท้ายที่แบบดีที่สุดในชีวิตคุณช่วงหนึ่งเลย หลายคนจะจะได้โลดเล่นจะได้โดดเด่น จะได้เปล่งประกายสุดๆในช่วงนี้นะคะ เอ่อในเรื่องของ ความรักก็ดีก็จะแข็งแรงขึ้นก็จะดีขึ้นนะคะถ้า ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย ระดับการพัฒนามันจะค่อยๆมีความจริงจังมากขึ้นหลายคนเนี่ยมีโอกาสได้ ได้เจอแล้วนะคะถ้าคนที่ได้เจอเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันคนที่ย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีโอกาสแบบสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันเรื่อยๆนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคอะไรที่เคยเป็นปัญหาในอดีตอะมันเหมือนกับว่า ระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งปีเหมือนคุณได้สะสมพลังงานมากพอนะคะหรือว่า ถ้าเป็นคู่รักเนาะก็คือ เอ่อเหมือนกับทะเลาะกันจนเข้าใจแล้วอะทะเลาะกันจน รู้แล้วว่าวิธีการจะอยู่กับคนเนี้ยอย่างมีความสุขได้ยังไงนะคะคือแบบผ่านพ้นช่วงที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคไปได้แล้ว คนโสดเนาะ ถ้าพูดถึงทีมคนโสดเนี่ย ทีมคนโสดเนี่ยเหมือนจะแบ่งเป็นสองโซน บางคนก็จะมีความสุขแบบโสดแล้วอะมีความสุขไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรจะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องหาคนมาเติมเต็ม หรือว่าจะหรือว่าก็จะมีคนโสดอีกทีมหนึ่งที่แบบว่าก็ยังมีความสุขในการหาแฟนอยู่ ก็จะ enjoy กับการหาแฟนมากนะคะ ช่วงนี้หรือว่าเริ่มมีคนดีๆเข้ามาคุยหรือว่าเริ่มเขาเรียกอะไรอะ <laughs> เดทบ่อยๆก็จะเริ่มเก่งอะก็จะเริ่มคัดคนออกเป็นว่าแบบเอ้ยแบบนี้สแกมเมอร์นะ แบบนี้มาเล่นๆ แบบนี้มาต้อแบบนี้มาแซวแบบนี้มาหวังผลประโยชน์คือแบบเริ่มเริ่มเก่งในการออกเดท เริ่มเก่งในการคัดคนเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยบอกได้เลยว่าทีมนี้ไม่ใช่ทีมนี้สิกองเนี้ยใครเลือกกองเนี้ยอะไรที่อยากได้ในช่วงนี้นะคือแบบปังมากดีมากแล้วแบบทิศทางแห่งความสำเร็จอะมีแต่จะแบบพุ่งอะแล้วไม่ใช่พุ่งธรรมดานะเหมือนเหมือนแบบ พุ่งทะลุเพดานไปเลยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เหมือนแบบยกระดับจิตใจ ยกระดับความสุข ยกระดับมาตรฐานชีวิต ของคุณขึ้นไปเฉยๆเลยอะ แต่เราคิดว่ามันผลที่คุณได้ณตอนเนี้ยมันมาจากแรงความดีที่คุณเคยทำมาก่อนในอดีตอะ คือมันไม่ใช่แค่ มันไม่ได้มาแบบลาภลอย มันไม่ได้มาแบบฟลุกๆ แต่ว่า มันได้มาจาก ความอดทนที่สะสมความดีมาอย่างยาวนานอะแล้วมันมาออกผลช่วงเนี้ย แต่มันดันมาออกแบบพร้อมๆกัน แล้วดูเหมือนว่า ถ้า คุณยังรักษา state ใจ แบบนี้ค่ะ state ใจที่แบบมีความสุข รักษา energy ของตัวเองได้ดี ลักษณะแบบนี้ไว้ได้เรื่อยๆ ดูเหมือนว่าคุณจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆกับ control ทิศทางแบบ รักษา energy ของตัวเองได้ดีอ่ะ คุณก็จะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาหาตัวเองได้อย่างแบบ ไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักสิ้น หรือว่าเหมือนแบบเขาเรียกอะไร เหมือนใช้วิชาเป็นอ่ะ เหมือนเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ กฎของแรงดึงดูดเป็นแบบนี้นะ ต้องทำให้ตัวเองมีความสุขก่อน แล้วก็ดึงดูดเรื่องที่มีความสุขเข้ามา เหมือนใช้จนเป็นอะแล้วก็แบบ เออ เอ่อ ไม่หลงทางอีกต่อไปเนาะ หรือว่า เริ่มสนุกแล้วก็เริ่ม enjoy กับ กับสิ่งที่ตัวเองมี เหมือนได้ของดีมา ไม่ว่าของดีของนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เหมือนแบบอย่างน้อยที่สุดอะคุณจะค้นพบความสุขทางใจช่วงนี้มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม บางคนจะได้ทุกเรื่องนะคะ บางคนอาจจะแบบอาจจะอาจจะแค่สบายใจ บางคนอาจจะ move on ได้ บางคนอาจจะ พลิกชีวิตไปเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่คือแบบโชคดีวิ่งเข้ามาหาคุณแบบตุ้มๆแน่นอนนะคะสำหรับใครที่เลือกกองนี้นะ ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย ดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลขสองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า อุ๊ปส์ เรื่องไม่คาดฝันนะคะ ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเนาะ พี่ไพ่กระเด้งออกไปเป็นสำรับเลยเมื่อกี้ อ่า beware นะคะ หมายเลขสามนะคะ <laughs> Unity นะคะ สามสิบสี่ นะ Unity ขออีกสักใบหนึ่งเนาะ โอ้ ได้สองใบเลย สองใบก็ได้ Birds นะคะ ว้าว แล้วก็ Dragonfly อืม อืม โอเค อืม สีใกล้เคียงกันเนาะ วางตรงนี้พอมองเห็นไหมเอ่ย หรือว่าจะหล่น ขอขยับนิดนึงนะคะ น่าจะเห็นครบเนาะ อืม เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นนะคะ พี่ไพ่บอกว่า มันจะมีใครบางคนที่แสดงตัวออกมาให้คุณเห็นว่าแท้จริงแล้วเขาเขาเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ คุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนบางคน คุณจะได้เห็นว่าสิ่งที่คุณสงสัยอ่ะมันเป็นจริงไหม หรือแบบอย่างน้อยๆอ่ะคุณจะได้คัดกรองอะไรบางอย่างออกจากชีวิตของตัวคุณเองนะคะ บางคนเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองด้วยนะ บางทีเราว่าบางคนอ่ะ คือมันเหมือนมันจะมีเซนส์น่ะว่าเอ่อคนที่เข้ามาหาเนี่ยมันมันดีหรือไม่ดี ลึกๆข้างในมันเหมือนมันมีมันมีธงอะไรบางอย่างขึ้นแบบเฮ้ยอันนี้ธงแดงอันนี้อาจจะน่าระวังหรือว่ามันจะมีเสียงในใจแบบเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณลองฟังดีๆอ่ะคุณจะสามารถคัดกรองใครบางคนออกไปจากชีวิตได้ พี่ไพ่บอกว่าไม่ต้องเสียใจถ้าใครบางคนที่เข้ามาทำท่าเหมือนจะดีแต่ไม่ดีให้คุณดีใจถ้าคุณเจอเขาเร็วแล้วคุณสามารถตัดเขาออกไปได้จากชีวิตได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็อย่าเสียดาย อย่าคิดว่าแบบโอ๊ยเราจะเจอคนดีๆแบบนี้อีกไหม อุตส่าห์คิดว่าดีแล้วก็ไม่ดีแล้วเชียว อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจ หมดกำลังใจหรือคิดว่าไอคนเนี้ยมันเป็นคนสุดท้ายบนโลกใบนี้แล้วอะ <laughs> คือถ้าออกเดทอยู่นะคะ สมมติเนาะถ้าเป็นเคสที่ออกเดทอยู่อะ การตัดผู้ชายหรือตัดผู้หญิงหรือใครสักคนออกไปที่คุณรู้สึกว่าโอ้โห อืม เหมือน เหมือนจะใช่อ่ะ แต่ไม่ใช่อ่ะ อย่าได้เสียดาย อย่าได้เสียใจว่าแบบมันจะไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าพี่ไพ่บอกว่า เอ่อ ยิ่งคุณแม่นยำกับความรู้สึกของตัวเองมากเท่าไหร่ หรือว่า ขอให้คุณมั่นใจในความดีของตัวเอง ให้เชื่อมั่นในความดีของตัวเองอะ เชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นคนดี เชื่อมั่นว่าตัวเองปรารถนาดีกับผู้คนอะ ตัวเองจะคู่ควรที่จะได้เจอคนที่ดี ตัวเองจะได้เจอกับคนที่ดี ความเชื่อความมั่นใจเนี้ยค่ะ มันจะดึงดูดมาซึ่งคนที่คู่ควร คนที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริง ถ้าใครเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมอะ คนที่ศีลเสมอกันก็จะมาเจอกันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ เอ้ย แล้วยังไงแล้วทำไมถึงโลกถึงเหวี่ยงคนที่ไม่ค่อยน่ารักมาให้ แปลว่าแบบศีลเราตกไปหรือเปล่า ถ้าคุณคิดเช่นนั้นน่ะ ขอให้คุณ up level ของตัวเองขึ้นมา พัฒนาจิตใจของตัวเองขึ้นมา ให้ตัวเอง เอ่อ มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้น มีความดีในตัวเองมากขึ้น คือแบบพัฒนาอะไรก็ได้อะ ศักยภาพ ศักยภาพด้านไหนของตัวเองก็ได้อะค่ะ อยากได้คนดีขนาดไหนก็พัฒนา up level ของตัวเองไปเรื่อยๆ เนาะ เพื่อที่เหมือนกับว่าจะเป็นการเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อที่จะได้เจอคนดีๆนะคะ วันหนึ่งที่เราจะได้มาเจอกัน ไม่ต้องกังวลใจว่าจะไม่เจอ ถ้าคนจะมีคู่อะ ยังไงก็ได้มีเนาะ อย่าแบบ อย่าไปคว้าอะไรมาก็ได้อะ อย่า อย่ากลัวจนเกินไปว่าที่จะไม่มีใครหรือว่ากลัวที่จะเหงาอะ แล้วไปคว้า คว้าอะไรมาก็ได้อะ มันจะเศร้านาน สู้ว่าเรารอไปนานๆแล้วเจอคนที่ดีดีกว่า ดีกว่าเศร้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าเวลาคว้าคนไม่ดีมา แล้วเวลาเราเศร้า เวลาเราเหนื่อยอะ กว่าจะล้างใจ กว่าจะเคลียร์ใจ กว่าจะเยียวยาตัวเองใหม่ขึ้นมาเข้มแข็งใหม่เนี่ยเหนื่อยมาก สู้ สู้ เจอแล้วตัดไว แล้วก็ เอ่อ อยู่ไปอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตไปอย่างมีความสุข รออย่างมีความสุข รออย่างมีความหวังนะคะ ถ้าคุณเชื่อยังไงคุณก็จะได้ตามนั้น แต่ถ้าไม่เชื่อรอให้ตายก็ไม่มานะ มันจะมาได้ไงอะ คุณไม่เชื่อ คุณไม่ได้แบบส่งพลังงานถึงมันเนาะ หรือ หรือว่าแบบลึกๆต่อต้านอะ ลึกๆบอกว่า คนอย่างฉันไม่มีคู่ ไม่มีคู่หรอก คนอย่างฉันไม่มีคุณค่าหรอก คุณได้ตามนั้นเลยค่ะ สมพรปากทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะคะ คอยหมั่นตรวจสอบความรู้สึกภายในใจของตัวเองเหมือนกัน ต้องบอกตัวเองให้ได้ว่า เฮ้ย เราก็เป็นคนน่ารักนะ เราก็เป็นคนที่ดีใช้ได้นะ มันก็จะต้อง โลกก็จะต้องเหวี่ยงใครสักคนมาหาเราเหมือนกันนั่นแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่ล็อกประตูอยู่แต่ในบ้านนะ เนื้อคู่ก็จะไม่เดินมาหานะคะ เราก็จะต้องเดินไปหาเขาด้วยนะคะ อาจจะยุคนี้อาจจะแบบ เอ่อ เล่นแอปไหม หรือแบบในที่ทำงานมีใครน่าสนใจหรือเปล่า หรือออกไปพบปะผู้คนเนาะ เอ่อ ไปยิมไปฟิตเนส คือแบบต้อง ต้องเอาตัวเองไปออกตลาดด้วยนะคะ <laughs> ไม่งั้นเขาก็จะไม่มอง มองไม่เห็นเราหรือแบบไม่รู้ว่าจะไปหาเราได้ที่ไหนเนาะ ต้องแบบเอาตัวเองไป ไปอยู่ในที่ที่ เรียกว่ายังไงดีอะ เอาตัวเองไปสู่ตลาด <laughs> เอาตัวเองไปสู่ตลาด แล้วก็รอแบบชิลๆนะ รอแบบไม่ต้องกดดันอะไร ไม่ใช่รอแบบ อื้อหือ เมื่อไหร่จะมามองนาฬิกาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> คือเดี๋ยวมันมามันมาเองค่ะ แล้วจะบอกด้วยว่าเอาจริงๆอ่ะ คนที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เฝ้ามองทุกวันอ่ะ มันจะมาช้ากว่าคนที่ชิลนะ ประสบการณ์เราโดยส่วนตัวนะ <laughs> ทุกครั้งเลยที่คิดว่าจะอยากจะมีใครนะ เวลาอยากได้ไม่มีหรอก แต่เวลาเออไม่เอาแล้ว <laughs> อยู่เป็นโสดดีกว่า ไม่ ไม่สนใจชิลดีกว่า ได้ตอนนั้นนะเสมอเลย มันจะเป็นเรื่องงานก็ดี จะเป็นเรื่องความรักก็ดี วันที่แบบ งานนี้สงสัยไม่ work สงสัยจะต้องหยุดทำ หรือแบบเออไม่ทำแล้วดีกว่า อ้าว อยู่ๆดีขึ้นเฉย อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นเหมือนกับ เอ่อ จักรวาลกลั่นแกล้งเนาะ <laughs> กลั่นแกล้งอารมณ์ประมาณว่า คาดหวังหรอ จับจ้องหรอ ไม่ให้ดีกว่า เดี๋ยวรอให้ตอนเผลอ อะไรประมาณเนี้ย มันจะเป็น มันจะมี feel นี้ มันจะมีอารมณ์ประมาณนี้นะคะ มีใครเป็น เป็นอย่างเราไหม ถ้าเป็นคอมเมนต์มาเล่าให้เรา ให้เราฟังหน่อยนะว่า อืม คุณได้บรรยากาศแบบนี้ไหมเนาะ นอกจากคุณจะตัดคนบางคนที่ไม่ดีออกไปได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดีเป็นคู่ของคุณในชีวิตแล้วเนี่ย อืม ใครคาดหวังที่จะมีเจ้าตัวน้อยมีโอกาสได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าแบบใครมีครอบครัวอยู่แล้วรอเจ้าตัวน้อยอยู่นะคะ มีโอกาสนะ มีโอกาส เอ่อ ในเรื่องของใครที่คาดหวังอยากมีน้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับในเรื่องของคู่ชีวิตเลย เอ่อ อันเนี้ยมันจะมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ช่วยให้มีน้องได้ง่ายขึ้นเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้แผ่นเขาเรียกนะ เครื่องวัดวันตกไข่ หรือว่าปรึกษาคุณหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีธรรมชาติทางธรรมชาติเลยเนี่ย อาจจะ อาจจะมาไม่ง่าย อาจจะจะต้องมีตัวช่วย แต่ใดๆก็ตาม เทคนิคเหมือนกันเลยก็คือ เทคนิคปล่อยวาง เราเรียกว่าเทคนิคปล่อยวาง ปล่อยวางได้เมื่อไหร่ ชิลๆกับตัวเองได้เมื่อไหร่ ทิ้งความคาดหวังได้เมื่อไหร่ มีโอกาสได้แทบทุกอย่างเลยนะคะ แต่คือแบบมันต้องเกิดการกระทำก่อนนะ แล้วก็เป็นการกระทำที่มั่นคง พอมั่นคงเนี่ยก็ไม่ต้องคาดหวังเหมือนแบบจะทำอะไรสักอย่างอะค่ะ รู้ว่าจุดหมายที่ตัวเองอยากได้คืออะไร ลงมือทำไปเรื่อยๆทุกวันอย่างสม่ำเสมอ แต่ทิ้ง ทิ้งความคาดหวังว่าต้องได้วันนี้ ต้องสำเร็จวันนั้น ต้องได้วินาทีนี้ ต้องได้ในรูปแบบนี้ ให้ทิ้งรูปแบบของการได้มา ถึงเวลาถ้าจะมาเข้ามาเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตาม แล้วมันมักจะมาตอนที่แบบเราไม่ค่อยคาดหวังเสมอนะ ตบท้ายด้วย สิ่งที่คุณอยากได้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เราเอ่ยมาทั้งหมดนี้นะคะ บางคนถ้าไม่ได้รอคอยในเรื่องความรักอยู่หรือว่าน้องนะคะ จะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้เหมือนกันนะ จะมีโอกาสแบบได้เจองานที่ถูกใจนะคะ ได้เจอช่องทางวิธีการหาเงิน หรือบางคนอาจจะเจออาชีพใหม่ จะเจอวิธีการหาเงินใหม่นะคะ เหมือนกับมันจะมีผลผลิตอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะค่ะ จะเป็นในรูปแบบใดก็ตามเนาะ คุณจะได้ผลลัพธ์อะไรบางอย่างในชีวิตนะ จะได้ความสุขใจนะคะ ถ้าใครแบบตีตัวโสดนะ ไม่ได้อยากได้เรื่องพวกนี้นะคะ อย่างน้อยที่สุดอะคุณจะได้ความสุขใจ แล้วก็มีโอกาสได้จัดการ กับอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ในชีวิตของตัวเอง อะไรที่ไม่ชอบเรื่องไม่ดี คนไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ มีโอกาสได้เคลียร์ เคลียร์ศัตรู แล้วก็มีโอกาสได้พบเจอกับความรักความสุขใจ เรื่องดีงามในชีวิต ผลผลิต เอ่อ ผล เวรกรรมที่ดีนะ กรรม กรรมดี จะมีโอกาสที่จะได้ช่วงนี้เยอะมากๆเลย อืม มากมายไปกว่านี้เนาะ พี่ไพ่จะบอกด้วยว่า ท้ายปีนี้ค่ะ สิ้นสุดปีนี้ หรือว่าถ้าใครไม่ได้เปิดมาเจอในช่วงสิ้นปีเนาะ ประมาณ สามสิบ วันเนี้ย จะเป็นช่วงที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ อืม สิ่งเนี้ยมาจากน้ำพักน้ำแรง หรือว่าความดีที่คุณเคยได้ทำไป ก่อนหน้านี้ในอดีตนะคะ มันเป็นเหมือนกับผลรางวัลตอบแทนความดีที่คุณ ที่คุณทำมาค่ะ แต่ละคนมาไม่เหมือนกัน บางคนได้ทุกรูปแบบที่เราพูดไป บางคนจะได้บางอย่าง บางคนจะ เอ่อ อย่างน้อยที่สุดอะค่ะ ถ้า ถ้าไม่ได้แบบ เอ่อ คาดหวังเรื่องราวที่เราพูดไปในช่วงต้นน่ะ เอาเป็นว่า เรื่อง เอ่อ เรื่องใดก็ตามที่เคยทำให้คุณทุกข์ใจอะค่ะ คุณจะมีความ เหมือนแบบยกของหนัก เรื่องหนักอก ออกไปจากใจได้อะค่ะ หรือแบบเรื่องร้ายก็อยู่ๆก็จะกลายเป็นดี เรื่องอะไรที่เคยทุกข์มากลำบากมากอยู่ๆก็ผ่อนคลายไป มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเป็นช่วงที่มีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตคุณนะ เป็นช่วงที่แบบ พัดพาเอาความเศร้าโศก พัดพาเอาความทุกข์ยาก พัดพาความลำบากที่เคยมีมาเนิ่นนานนะ ให้มันเบาลง ให้มันหายลง หรือแบบ ถ้า พูดอีกอย่างว่า คือเหมือนเคลียร์หนี้เคลียร์ใจเคลียร์กันทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วอะฉะนั้นกรรมดีที่ที่ทำไว้อะค่ะ มันก็เหมือนกับไม่ต้องไปเสียดอกอะไม่ต้องไปจ่ายต้นจ่ายดอกจ่ายอะไรที่แบบเคยติดค้างอะไรกับใครไว้ คราวนี้ทำอะไรได้รับผลเต็มๆเลยทำดีได้ดีทำ ทำดีก็มีความสุขก่อนเลยหรือว่า สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาได้ในใจอะค่ะ มีโอกาสมากๆที่คุณจะสำเร็จแล้วก็ได้รับมันอย่างที่คุณมุ่งหวังไว้เนาะ ให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจในความดีได้เลยนะ ยึดหลักยึดหลักนี้เอาไว้ให้มั่นๆนะคะ เกาะให้แน่นเลยนะ แล้วรอรับความดีที่คุณเคยทำไว้ได้เลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ปีนี้จะเป็นปีที่แบบ ส่งท้ายปีที่ดีที่สุดปีหนึ่งของคุณเลย แล้วก็จะต่อยอดไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะ โชคดีกันแบบต้อนรับสิ้นปีเลยเนาะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย